เอาแบงค์ธิติออกโรงเคลียร์ชัดปมเลิกกับพิมฐา บอกเลย รักยังปัง ไม่มีแตกหัก วงการบันเทิงร้อนฉ่าเลยจ้า เมื่อคู่รักสุดหวานแบงค์ธิติ มหาโยธารักษ์ พระเอกหนุ่มสุดหล่อ กับสาวพิมฐา ฐานิดามานะเลิศสกุล อินฟลูเอนเซอร์สุดน่ารัก ถูกชาวเน็ตจับตามองว่า เอ๊ะ รักร้าวหรือเปล่า หลังจากที่โซเชียลเงียบกริบ ไม่มีรูปคู่สวีทสวีทหรือโมเมนต์ฟิน ๆ ให้แฟนคลับได้กรี๊ดเหมือนเคย งานนี้ข่าวลือสะพัดว่าเลิกกันแล้วหรือเปล่าทำเอาแฟน ๆ ใจคอไม่ดี ลุ้นหนักจนแทบกินข้าวไม่ลง เมาท์แรง ชาวเน็ตจับตาว่าไม่มีรูปคู่เท่ากับเลิก ประเด็นมันเริ่มจากที่สายสืบตาดี สังเกตว่าใน ไอ จี ของทั้งแบงค์และพิมพ์ ช่วงนี้เงียบเหงาแบบสุดๆ จากที่เคยลงรูปคู่สุดน่ารัก ถ่ายรูปชิลๆด้วยกัน หรือแคปชั่นหวานๆ ที่ทำเอาแฟนๆ เขินตัวบิด กลายเป็นว่าตอนนี้แทบไม่มีวีแววของกันและกันเลย แถมทั้งคู่ดูเหมือนจะมุ่งมั่นกับงานของตัวเองสุดๆ แบงก์ก็ยุ่งกับงานในวงการบันเทิง ส่วนพิมพ์ก็ลุยถ่ายคอนเทนต์และงานถ่ายแบบเต็มที่ ชาวเน็ตเลยเริ่มตั้งข้อสงสัยว่า หรือว่ารักจะเริ่มจาง บางคนถึงขั้นฟันธงว่าเลิกกันแน่ๆทำเอาโซเชียลร้อนระอุด้วยคอมเมนต์และการคาดเดาต่างๆ นานา เพจบันเทิงหลายเจ้าก็ไม่พลาด จับประเด็นนี้มาปั่นต่อ จนกลายเป็น Talk of the Town แฟน ๆ บางส่วนถึงขั้นไปส่อง ไอ จี และ Story ของทั้งคู่แบบละเอียดยิบ หวังเจอเบาะแสอะไรที่พอจะยืนยันได้ แต่ยิ่งส่องก็ยิ่งมืดแปดด้าน เพราะไม่มีอะไรชัดเจน ส่งผลให้ข่าวลือยิ่งพุ่งกระฉูด แต่เดี๋ยวก่อนนะ หนุ่มแบงค์ธิติไม่ยอมให้ชาวเน็ตเมาส์กันเพลินแน่นอน ล่าสุดเจ้าตัวออกมาเคลียร์ใจผ่านสื่อแบบชัดเจนสุดๆว่า ไม่ได้เลิกกันนะครับ พร้อมยืนยันว่ารักกับสาวพิมฐา ยังหวานฉ่ำเหมือนเดิม ไม่มีรอยร้าวหรือดราม่าอะไรทั้งนั้น แบงค์บอกว่าที่ไม่มีรูปคู่ลงบ่อยๆ เพราะช่วงนี้ทั้งคู่ต่างคนต่างยุ่งกับงาน และไม่ได้รู้สึกว่าต้องโพสต์โมเมนต์หวานๆให้โลกเห็นตลอดเวลา รักกันดีครับ แค่ไม่ได้โชว์เยอะเฉยๆ แบงค์ตอบด้วยน้ำเสียงชิลๆ พร้อมรอยยิ้มที่ทำเอาแฟนๆ ใจฟู เจ้าตัวยังแซวขำๆ ถึงกระแสข่าวลือว่าเห็นข่าวแล้วก็ขำๆ นะ อย่าไปคิดเยอะเลย แฟนๆ ไม่ต้องเป็นห่วงนะครับ โอ้ย ความนิ่ง ๆ แต่ชัดเจนแบบนี้ทำเอาแฟนคลับยิ้มแก้มแตกเลยจ้า แบงค์ยังฝากถึงแฟน ๆ ว่าชีวิตคู่มันไม่ต้องโชว์สวีททุกวันก็ได้ ขอแค่รักกันจริงก็พอแล้ว พอหนุ่มแบงค์ออกมาเคลียร์แบบนี้ บอกเลยว่าแฟนคลับถึงกับถอนหายใจโล่งออกกันเป็นแถว โซเชียลกลับมาคึกคักด้วยคอมเมนต์สุดฟิน กรี๊ด ดีใจที่ไม่เลิก รักคู่นี้มากจัง บางก็แซวว่านึกว่าจะได้ดราม่าแต่ได้ความหวานคืนมาแทน บางคนถึงขั้นร้องขอให้ทั้งคู่ ปล่อยรูปคู่น่ารักน่ารักมาอัปเดตบ้าง เพราะคิดถึงโมเมนต์ฟินๆ สุดๆ ไปเลย คู่รักแบงค์พิมถือเป็นคู่ที่ครองใจแฟนๆ ด้วยความน่ารักแบบไม่หวือหวา แต่เต็มไปด้วยความจริงใจและความอบอุ่น การออกมาเคลียร์ครั้งนี้ของแบงค์ยิ่งตอกย้ำว่าความรักของทั้งคู่ยังมั่นคง ไม่มีอะไรมาทำให้สั่นคลอนได้ง่าย ๆ แม้ว่าจะลงรูปน้อยลง แต่ความหวานในใจยังเต็มเปี่ยมเหมือนเดิมแน่นอน